เราได้รับเกียรติจากท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่เพียบพร้อมไปด้วยความรู้ความสามารถในการแต่งคำประพันธ์นะคะที่จะมาเติมเต็มความรู้ให้กับเยาวชนของเราอย่างเต็มที่ในวันนี้นะคะสิ่งที่ท่านจะได้รับในวันนี้นะคะถือว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวทุกท่านมากๆนะคะที่จะได้นำไปฝึกฝนได้เทคนิคต่างๆนะคะให้เกิดประโยชน์กับทุกท่านนอกจากนั้นแล้วนะคะเวทีในวันนี้นะคะจะทำให้เยาวชนของเราได้รู้จักกับเพื่อนต่างโรงเรียนซึ่งจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการแต่งคำประพันธ์กันนะคะในวันนี้ และ การกิจกรรมการประกวดบทกลอนระดับภาคตะวันออกนับว่าเป็นปีนี้เป็นปีที่ 8 แล้วนะคะทั้งนี้ก็ได้รับความเมตตาเป็นอย่างยิ่งจากพระเดชพระคุณท่านนะคะเจ้าคุณ พระวชิรปัญญากรเจ้าอาวาสวัดป่าประดู่พระอารามหลวงรูปที่ 9 นะคะคณะเจ้าคณะอำเภอจังหวัดเจ้าคณะอำเภอระยองค่ะโดยท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ในด้านของสถานที่แล้วก็การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะให้ความอนุเคราะห์ในด้านของเงินรางวัลด้วยแล้วก็ยังให้ความอนุเคราะห์ในด้านของสถานที่ในการจัดกิจกรรมให้แก่ศูนย์วรรณศิลป์ถิ่นบูรพาของเราตลอดจนท่านยังให้เกียรติเป็นประธานในการจัดประชุมที่ ปรึกษาหารือของสมาชิกนะคะนับเป็นคุณูปการต่อวงการกลอน ของจังหวัดระยองเป็นอย่างมากนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะในการแข่งขันไม่อนุญาตให้ท่านนำกระเป๋า เข้ามาในบริเวณของการแข่งขันด้วยนะคะในขณะนี้นะคะขออนุญาตให้ ผู้เข้าแข่งขันนะคะเข้ามายัง ประจำโต๊ะของตัวเองได้ในเวลานี้นะคะแต่ไม่อนุญาตให้ท่านเปิดซองและไม่อนุญาตให้ท่านนำเครื่องมือสื่อสารและกระเป๋าเข้ามานะคะสิ่งที่ท่านจะนำเข้ามาได้นะคะจะมีแค่ เครื่องเขียนนะคะอย่างเดียวเท่านั้น เครื่องมือสื่อสารทุกอย่างนะคะรวมถึงนาฬิกาดิจิตอลด้วยไม่อนุญาตให้นำเข้ามานะคะส่วนกระเป๋า ผู้เข้าแข่งขันท่านใดที่วางไว้นะคะให้นำออกไปวางไว้ที่ด้านข้างนะคะ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะคะนับเป็นปีที่ 8 แล้วที่ทางศูนย์วรรณศิลป์ถิ่นบูรพาวัดป่าประดู่พระอารามหลวงร่วมกับสมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทยตลอดจนผู้สนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐโรงเรียนต่างๆในภาคตะวันออกได้ผนึกกำลังกันร่วมแรงร่วมใจในการจัดงานอันเป็นเสมือนว่าเราเนี่ยได้หว่านเมล็ดพันธุ์วรรณศิลป์ให้เติบโตเจริญงอกงามนะคะและเป็นการสืบสานต่อยอดในการแต่งคำประพันธ์ให้คงอยู่คู่ชาติไทยต่อไปค่ะซึ่ง อย่างยิ่งเลยในวันนี้นะคะ ในการแข่งขันในวันนี้นอกจากจะได้พบเพื่อนใหม่แล้วเรายังได้รับความรู้จากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาให้คำแนะนำและเทคนิคในการแต่งคำประพันธ์ประเภทต่างๆด้วย หวังว่าทุกท่านจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็น เพื่อนำไปต่อยอดได้ในอนาคตนะคะ
สอบ ขณะนี้น่าจะล่วงเลยเวลาไปแล้วก็ขอเรียนเชิญกรรมการทุกท่านนะครับกรรมการตัดสิน คณะกรรมการตัดสินท่านอาจารย์บุพรักษ์พินโย อาจารย์บุพรักษ์พินโยเชิญประจำที่ ท่านอาจารย์กรรมการตัดสินผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับขอเชิญประจำที่ขอเชิญคณะครูอาจารย์นะครับครูอาจารย์ นักเรียนประจำที่นั่งของตนเองให้เรียบร้อย เราจะฟังคำชี้แจงจาก กรรมการนะครับจากกรรมการเราจะแข่งขันไปเรื่อยๆปกติแล้ว 8.0 น.นี้เราจะต้องแข่งไปแล้วนะครับตอนนี้เรายังรออื่นๆเป็นวิธีที่อยากให้ พวกเราได้ แสดงฝีมืออย่างเต็มที่เช็คลิสต์ดูอุดมศึกษาอ01ยกมือพร้อมอ02อ03อ04อ05อ05มาหรือยัง ของท่านอาจารย์อ05น่าจะเป็นของท่านอาจารย์ สมปองหรือเปล่า มาหรือยัง ครบแล้วใช่ไหมมบู บุรพามาหรือยังบุรพามาแล้วบุรพา1 2 3รำไพพันนี1 2 3แผ่น สำหรับผู้เข้าประชัน มีอยู่3แผ่นคนละแผ่นใช้ได้หน้าหลังเมื่อเสร็จสิ้นแล้วไม่อนุญาตให้นำออกข้างนอกให้เก็บเข้าซองโดยปกติ จะไม่ให้ถือไปทิ้งเกลื่อนกลาดนะเป็นขยะมูลฝอยไม่เอาเก็บใส่ซองเป็นสมบัติที่ดีนะฝึกให้เป็นคุณสมบัติของผู้ดีเอาไว้เป็นวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูสง่างามนะครับฝากเอาไว้ ตอนนี้เหลือทีมไหนยังไม่มาอุดมศึกษาท่านสมปองเช็คดูให้หน่อยเหลือทีมไหน อ๋ออยู่ข้างล่างโอเคยังทานข้าวอยู่ <laughs> เดี๋ยวรอเพื่อนนิดหน่อยนะครับคุณลูกทั้งหลาย รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นหลานด้วยซ้ำไปไม่ใช่รุ่นลูกแล้วนะ <laughs> รุ่นหลาน ครูได้รุ่นปู่แล้วรุ่นปู่ นะรุ่นปู่เพราะฉะนั้น ปู่ก็จะบอกลูกหลานเอาไว้สิ่งที่ดีงามปลูกฝังเอาไว้ศิลปวัฒนธรรมดีงามจริตเขาเรียกว่าจริตความเป็นจริตที่ดีเป็นสมบัติผู้ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรประพฤติปฏิบัติในสังคม นะต้องยึดพรหมวิหารสี่ ถ้าเราจะตึงพระพุทธเจ้าตรัสว่าการทำกิจการใดก็แล้วแต่ ให้ยึดทางสายกลางนะเปรียบพิณสามสายสายที่หนึ่งคือตึงตึงไปดีดดนตรีก็ไม่ไพเราะ เผลอๆขาดปั้งไปเลยเสียหายหลายแสน สายที่สองเนี่ยย่อนมากเลยดีดอย่างไรก็ไม่มีเสียงไม่มีจังหวะจับโคลนไม่ไพเราะเพราะพริ้งเปรียบ เป็นปรัชญาชีวิตที่ดีสายที่สามเนี่ยพอดีพองามดีดก็เกิดเสียงเพลงอันไพเราะเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของมนุษย์ก็เช่นกันนะครับเรายึดทางสายกลางยึดพิณสามสายที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้แล้ว พวกเราก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์เป็นมงคลอันเลิศนะเป็นมงคล38ประการเพราะฉะนั้นนักศึกษานักเรียนนิสิตนักศึกษาครูอาจารย์ถ้าเราท่องได้มงคล38ประการเป็นเลิศที่สุดอเสวนาจะพาลานังปฏิตานาจะเสวนาปูชาจะปูชนียนังเอตมังคัลมุตตมัง เราเทวดาทั้งหลายมาชุมนุมกัน ว่าจะมีมงคลใดอันเลิศที่สุดในโลกนี้ เขาก็บอกไปเลยมงคลที่1 2 3นะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องอยู่ในสถานที่ดีพื้นที่ที่ดีก็เป็นมงคลอันเลิศตรงนี้เราอยู่ในสถานที่ที่ดีเป็นมงคลอันเลิศแล้วก็ขอฝากพวกเราตอนนี้ครูก็รำมานาไปเรื่อยๆเพราะ รอสมาชิกเรานะครูได้เชิญนักข่าวมาทั้งหมด7สำนักนะ ช่อง7ช่อง5ช่อง3ช่อง11ทั้งสื่อมวลชนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวบ้านเมืองมาหมดเลย เดี๋ยวประมาณพิธีเปิดก็จะยิ่งใหญ่และมีพิธีการแสดงนะครับเราทำแล้วทำเพื่อเป็นสิริมงคลแก่พวกเราให้เป็นเกียรติแก่ผู้เข้ามาร่วมงานนะครับตัวนี้เป็นไฮไลท์ของครู และอยากมอบเป็นขวัญแก่พวกเราทั้งหลายที่มาภูมิใจและดีใจได้ทำในตรงนี้นะครับอยากให้พวกเราได้ร่วมกิจกรรมเยอะๆแล้วก็ได้ชื่นชม ในผลงานของตัวเราเองสำหรับผลงานของพวกเราปีนี้นะให้เขียนให้ดีเลย ครูก็จะฝากนำฝากให้ท่านนายกวันนี้ท่านนายกมาเป็นประธานเองให้ท่านนายกสมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทยไปรวบรวมจัดพิมพ์หลังจากพิมพ์เผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับ สุดท้ายเราก็จะบันทึกภาพความทรงจำนะจากสื่อมวลชนต่างๆพร้อมที่จะให้อ้าว checklist อีกทีหนึ่งอ01ยกมืออ02อ03อ04อ05อ06อ07อ้าวปรบมือให้ตัวเองเป็นขวัญและกำลังใจ อ้าวม01ม02ม03ม04ม05ยกทั้ง3เลยให้เป็นพรึบพรับพรึบพรับม0 06 07 08 09 0 10 10 12 13 14 15 16 17 17ไม่มาเหรอ ยังไม่มาทีมไหนไม่มาเอาผู้ลงทะเบียนคือทีมไหน17เป็นกำลังใจเห็นไหม อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งที่เราควรจะมี สำหรับผู้ยังไม่มาเขาอาจจะไร้วาสนา คนที่มานี่คือเป็นผู้ที่มีวาสนา โบราณบอกว่าโชคอยู่ที่การศึกษา วาสนาอยู่ที่ความเพียรพยายาม ทำวันนี้ให้ดีที่สุดถ้าไม่เรียนขอรับรองต้องไม่รู้ถ้าไม่ดูขอรับรองต้องไม่เห็นถ้าไม่ทำขอรับรองต้องไม่เป็นนี่แหละเกณฑ์ที่พวกเราจะต้อง จำให้ไปขึ้นใจในวิชาดีกว่าจดจำไม่หมดจดเอาไว้ดูเป็นครูสอนจดและจำทำวิชานั้นให้ถาวรเป็นอาภรณ์อาภรณ์เกียรติทุกคูณทุกคูณการเห็นไหม เราต้องเอาให้มันได้อย่างนี้โอเคนะครับ ผมจะวาง พายไว้ตรงนี้มอบให้พิธีกรดำเนินการต่อไปขอเชิญพิธีกรดำเนินการตามลำดับเชิญพิธีกร เชิญครับ ขอบคุณครับ
ค่ะและในลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญอาจารย์จินตนาใกล้ประยงค่ะนายกสมาคมกวีร่วมสมัยผู้แทนคณะกรรมการการตัดสินกล่าวชี้แจงเกณฑ์และ กล่าวชี้แจงเกณฑ์การประชันกลอนสดและแนวทางการปฏิบัติในการเขียนกลอนค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะและการแข่งขันในครั้งนี้นะคะนอกจากจะได้ความอนุเคราะห์จากท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากรเจ้าอาวาสวัดป่าประดู่พระอารามหลวงรูปที่ 9 เจ้าคณะอำเภอเมืองระยองแล้วนะคะและอีกท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะที่เป็นกำลังสำคัญในการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็คือท่านรองฉลาดสมพงษ์รองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญอดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่าประดู่รออีกสักครู่หนึ่งค่ะ
ค่ะครับค่ะพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วนะคะ
จะชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์ในการประกวดนะคะ ในเกณฑ์การประกวดนี้เราจะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันนะคะในส่วนที่ส่วนแรกคือ ฉันทลักษณ์และอักขรวิธีนะคะ ก็ คำประพันธ์ประเภทใด มีฉันทลักษณ์อย่างไร นะคะมี จุดสัมผัสอย่างไร ถ้าเป็นกลอนก็เรื่องของเสียงวรรณยุกต์ ท้ายวรรคอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเราก็ คำนึงถึงตรงนั้นด้วยนะคะแล้วก็ส่วนที่สอง เป็นส่วนของ ส่วนที่เป็นฉันทลักษณ์เนี่ย10คะแนนนะคะ ส่วนที่สองคือส่วนที่เป็นความคิดและเนื้อหานะคะ ความคิดและเนื้อหา เราก็จะดูว่า ความคิดและเนื้อหาที่ผู้แต่งเนี่ย ตรงนะตรงกับความหมายของกระทู้ที่ คณะกรรมการจะให้ของในแต่ละระดับชั้นไปนะคะ โดยเป็นกระทู้สดนะคะว่าจะเป็นหัวข้ออะไรนะคะในส่วนนี้ เมื่อเราได้หัว ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านอาจารย์จินตนาใกล้ประโยงสมาคมคมกวีร่วมสมัยเป็นอย่างสูงค่ะรำไพพันนีค่ะ3ค่ะนางสาวปวริศา นางปวริศาแก้วพิลาค่ะนักกลอนดีเด่นภาคตะวันออกสมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทยค่ะ คณะกรรมการตัดสินชุดที่2นะคะ ระดับมัธยมศึกษาค่ะรองศาสตราจารย์ดร.สุปราณีพัฒทองค่ะนายกสมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทยค่ะ นางสาวสุภรัตน์พิญโยค่ะศิลปินดีเด่นจังหวัดระยองสาขาวรรณศิลป์ค่ะ นายสมปองมูลมณีค่ะอาจารย์คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ และคณะกรรมการชุดที่3ค่ะเป็นคณะกรรมการตัดสินระดับชั้นอุดมศึกษานะคะนายถาปกรณ์โสธนะค่ะประธานชมรมศิลปินจังหวัดระยองนักกลอนตัวอย่างระดับประเทศค่ะ อาจารย์จินตนาใกล้ประโยงนายกสมาคมกวีร่วมสมัยค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะอาจารย์วรรณไกรไกรวังค่ะข้าราชการครูโรงเรียนระยองวิทยาคมค่ะนัก
นี่คือผู้ทรงเกียรติและผู้ทรงคุณวุฒิท่านเหล่านี้มีผลงานผ่านสื่อมวลชนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ผ่านสื่อทางหนังสือพิมพ์ผ่านสื่อเอกสารต่างๆแล้วก็มีหนังสือเป็นผลงานในเล่มนะในเล่มเป็นเล่มเล่มก็มีหากเราอยากจะทราบก็ สามารถซื้อไปดูใน สื่ออิเล็กทรอนิกส์สื่อออนไลน์ไปที่ Google นะครับไป Google หรือไปที่ Google Chrome แล้วก็พิมพ์ชื่อท่านทั้งหลายเหล่านี้ก็จะมีผลงานให้เราได้ชื่นชมปรบมือให้เป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านคณะกรรมการ ครับขอเชิญท่านได้กำหนดหัวข้อเป็นลำดับต่อไปครับเชิญครับ เริ่มที่ประถมก่อน ทีมทุกทีมจะแข่งขันพร้อมกัน เมื่อเราฟังหัวข้อแล้วให้จดใส่ในกระดาษทดไว้เลยหัวข้อกระทู้ที่จะต้องเขียนทุกทีมทุกคณะ ทุกระดับชั้น จากนั้นแล้ว เราจะให้สัญญาณลงมือทำ และเมื่อเหลือเวลา5 นาทีจะมี คุณครูเจ้าหน้าที่ที่รับมอบหมาย มาบอกว่าเหลือเวลา5 นาที เหลืออีก1 นาทีก็เตือนสติเราครั้งหนึ่งหมดเวลาก็ยกหมดเวลาอันนี้คือเกณฑ์ให้พวกเราระดับต่อไประดับประถมจะแจ้งหัวข้อก่อน จนครบทั้ง3ระดับจะให้สัญญาณ พร้อมกันขอบคุณสำหรับไฟฟ้าที่มาแล้วเราคลำหาเปิดไม่เจอ <laughs> ขอบคุณอย่างมาก รอบเดียวเลย หมดเลยรอบเดียวจบเลยเราไม่พิริพิไรทำให้ดีที่สุดเลยนะครับ แต่แล้วแต่ท่านจะกำหนดนะ ให้สิทธิ์คณะกรรมการท่านจะเอาอะไรขึ้นก่อนก็แล้วแต่ท่าน ให้ท่านกล่าวขึ้นมาเลยโอเคนะครับ หน้าที่นี้จะมอบให้คณะกรรมการเป็นผู้กำหนดจะเอากลอนสี่หรือกาบยานีขึ้นก่อนขึ้นอยู่คณะกรรมการ สำหรับเวทีนี้จะเอากลอนดอกสร้อยขึ้นก่อนหรือกลอนสุภาพขึ้นอยู่คณะกรรมการ สำหรับเวทีนี้จะเอาโคลงสี่สุภาพหรือกลอนสี่หรือกลอนสุภาพขึ้นก่อนระหว่างโคลงสี่สุภาพกับกลอนสี่ ไม่ใช่ระหว่างโคลงสี่สุภาพกับกลอนสุภาพจะเอาไหนขึ้นก่อนก็ได้สำหรับมัธยม แล้วท่านจะกำหนดหัวข้อเอง ตามที่บอกไว้ตามประกาศก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวที่วางไว้ก็คือ นักเรียนจำได้ไหมที่ครูประกาศไปทบทวนให้เราแต่งคนละกี่บท กี่บท สองบทเท่านั้นเอง อย่างละสองบทนะครับ นักเรียนนักศึกษาจำได้คนละสองบทโอเคนะครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วเวทีนี้เป็นเวทีอันทรงเกียรติเราได้รับกรรมการอันทรงเกียรติมาตัดสินเพราะฉะนั้นผู้เข้าแข่งขันก็เป็นผู้อันทรงเกียรติเช่นเดียวกันเชิญอาจารย์สุใจประธานท่านพร้อมแล้วเชิญครับ
ประถมแต่งเป็นกลอนสี่ กลอนสี่หัวข้อ แสงเทียน แสงเทียน แต่งเป็นกลอนสี่ หัวข้อ แสงเทียน แต่งสองบทนะคะประถมกลอนสี่แสงเทียนจดไว้ค่ะ
ลำดับต่อไปมัธยมครับเชิญท่านประธาน วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านนายกสมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทยนะครับเชิญ
เปิดซองได้เลย
มัธยมศึกษา แต่งเป็นดอกสร้อยนะคะ หัวข้อ แก้ว
สำหรับมัธยม บทดอกสร้อยหัวข้อแก้ว เชิญท่านต่อมา ให้การบรรยาย
สำหรับ ระดับอุดมศึกษานะครับ กลอน ชื่อหัวข้อ ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
ขอบพระคุณ สำหรับคณะกรรมการทุกคนเปิดซองวาง ทุกกลุ่มทุกทีมเปิดซองวาง จับเวลาไหนคณะกรรมการเชิญด้านหน้าเชิญด้านหน้าเลยเชิญด้านหน้าตรงนี้เลย ครับ ให้เขียนคนละฉบับ คณะกรรมการจับเวลาพร้อมแล้ว ผู้แข่งขันพร้อมแล้วกระทุ้งให้แล้ว ลงมือทำ เริ่มจับเวลาแล้วนะครับ